ห้าสิบเหมือนเดิมเหรอนี่ตลาดเขียวยายหอม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ
แอนอยู่ไหน
ครับ
แอนอยู่ไหน
เราก็ทำงานจนค่ำจนมืดนะครับ
อยู่ไหนแอนออกมาได้ไหม
เรากลัวฝนตกนะครับ
นะครับพี่แอน
เราก็เร่ง
จะนะครับช่วย
ทำงานกัน
ช่วยในเรื่องของการทำงาน
ทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกันทำงานอย่างแข็งขันนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
มีแค่นั้นไม่รู้จะทำอะไรนักหนา
ผมต้องบอกก่อนนะฮะผมไป
อ้าว ผมก็ได้ตีแบบตีอะไรให้เรียบร้อยแล้ว
กลับไปรอบที่แล้วนะครับ ผมมาครั้งแรกนะครับ กลับมาดูแอนอีกทีหนึ่งผมตกใจ
อ่าฮะ
พรุ่งนี้ว่าจะสั่งรถปูนมานะครับพรุ่งนี้เราก็เทไปก่อน
เลยนะ สุดยอดจริงๆครับ การเวลา ใช่ครับ
นะเห็นว่ามีร้านเห็นว่ามีร้าน
มีร้านนะฮะโอ้โหนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับคนเรามีความดี
สุดยอด ต้องเป็นต้องบอกว่าเป็นหญิงแกร่ง ต้องบอกว่าเป็นหญิงแกร่ง
นะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
แกร่งฮะแกร่ง
พี่น้อง
นะครับ
นะครับผมเป็น
อ่านี่มาแล้ว
เอฟซีทุกท่านนะครับ
ผู้ชาย มาแล้ว
ผู้น่ารักทุกทุกคน
เชิญ เชิญเลยฮะเชิญ
แอน
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย อ๋อไม่ได้ใส่แมสนะครับไม่เป็นไรฮะขอให้ไม่ใส่คนเดียวไม่เป็นไร
สวัสดีครับ อ่าฮะเดี๋ยวพวกผมใส่โอเค
เอฟ ซี ก็มีแต่คนสวยๆ คนน่ารักคนหล่อๆนะครับ
ใส่อยู่ อ่าเลือก
เดี๋ยวเดี๋ยว
กด
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาคุยกับผมด้วย
หัวใจเข้ามารัวๆหน่อยพี่น้อง กดไลค์เข้ามา
เลือกมาอันนึง
ไม่อย่าหันเข้าไปทางกล้องเดี๋ยวกูตกใจ
เออ อ่าฮะเลือกมา
เราก็ยังทำงานเหมือนเดิมคือเก่าคือเดิมนะครับ พี่น้อง
พอกหน้ามา
อันนี้ก่อน
อ๋อ
ทาแป้งธนาคาร
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้
อืม
พวกเรา
อ่าฮะ
อืม
อ่า
อืม โอ้ย
โอ้
โอ้ยปรากฏ
เราก็
สุดยอด
วางแบบเทปูนแล้วนะครับตอนนี้นะ
แล้วก็ นะครับนับถือหัวใจนะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องบอกว่านี่
โอ้นี่ต้องบอกเลย
จนกว่าหินทรายจะหมดนั่นแหละครับ
ขออนุญาตพอดีได้ข้อมูลมา
โอ้โห
พอสมควรนะครับเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
พรุ่งนี้เราจะสั่งรถ
โอ้โห
นะครับแล้วก็
รถปูนมานะครับ รถซีแพคมานะครับพรุ่งนี้
อ่าสู้ทุกทาง
สู้ทุกทางแกร่งมากหัวใจแกร่งมากผู้หญิงคนนี้
จะได้เร็วๆให้ทันฟ้าทันฝนหน่อย
จะสังเกตว่า
ถ้าฝนลงแล้วมันจะทำงานลำบากนะครับพี่น้อง
แอนชาแนลจะไปอยู่ตามมุม นะฮะ ทำงาน
เราก็ได้ทำการวางเสา
วันนี้นะครับมีพี่พี่เอฟ
มัดคานมัดอะไรเรียบร้อยตีแบบอะไรเรียบร้อยนะครับ
ซี เขาให้ความ รัก ความเอ็นดูนะครับแล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ลี
เออ ใช่ เออเออเห็นไหม
ครับขอบคุณ
โอมา
เห็นไหม
มากนะครับ
ครบห้าเซตนะฮะ
ทีนี้ ทีนี้เชื่อหรือยังว่าความดีเป็นเกราะป้องกันตัวเอง
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ
อ่าผมต้องบอกก่อนนะฮะ ผมมาครั้งแรกเนี่ยนะแต่แล้ว
อ่าฮะ
ทีมงานของเราก็เร่งมืออย่างเต็มที่นะครับ
เป็นอะไร เป็นอะไร ภูมิใจอ๋อเขายินดีที่ได้พบปู่ว่าเจอคนในดวงใจไงเป็นไงบ้าง
เออ ผมก็บอกว่า อ่า ใช่ ผมก็
ทำงานกันจนมืดจนค่ำจนได้เปิดไฟ
ใจกลับมาเชื่อไหมครับแอนเปลี่ยนเลยครับ
สปอตไลท์นะครับ
เป็นเศรษฐีนีแล้วตอนนี้โอ้โหนะครับ
ครับผม ด้วยความมุ่งมั่น
นี่แหละฮะ
พรุ่งนี้เราก็ทำงานต่อเหมือนเดิมคือเก่าคือเดิมนะครับ
ผมถึงบอกว่าความขยัน นะครับความจริงใจความซื่อสัตย์
ครับ
เป็นสิ่งสำคัญ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์เข้ามารัวๆหน่อยครับ
นะครับ ใครจะว่ายังไงใครจะตำหนิยังไงก็ช่าง
พี่น้อง หัวใจสีแดงๆให้กับ
เขาตำหนิมาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คนที่ทำงานนะครับสร้างศูนย์ทางทัศน์กับพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานี่แหละครับ
นี่คือคาถาเด็ดจากผมเลยนะ ถูกไหมแล้วมันได้ดีไหม ไม่ต้องไปนั่งคิดไม่ต้องไปนั่งเถียงกับเขา
อืม หลายช่องมากนะครับพี่แอนพี่เฟื่อง
ใช่
ก็ฝากสนับสนุนนะครับ
ชาแนล เอ่อพี่วีโอส
แอนชาแนลยังได้เหมือนเดิมนะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
เอ่อ พี่
วีอาร์
อะไรนะพี่โอ้
นะครับแอนชาแนลก็จะได้ค่าคอมสองพัน
อ้อพอเพียง
เอออ้อพอเพียง
หนึ่งร้อยบาท เหมือนเดิม
เออเหมือนเดิม
นะครับเหมือนเดิมอันนี้อันนี้อ๋อให้คุณลูกให้คุณลูก
เออ เอาให้ลูกเอาแล้ว
นะครับ
หลายคนนะครับ
ลูกมันสองคนไม่ผ่าครึ่งเหรอเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่
ฮะ
วีออสก็มานะครับวันนี้เสื้อสีแดงๆนี่โลโลสวยๆ
ไปจนถึงเที่ยงคืน ไปจนถึงครับ
โอ้แสดงว่าเดี๋ยวได้อีกห้าเซตแน่
นี่นะครับพี่น้องนี่ อืมเสื้อแดงๆนี่นะช่างทัดก็
เอ อนะครับ
หัวใจคนเป็นแม่จะรู้
อ้าวใช่ฮะ
ถูก
ปาดหน้าปูนหนวช่างทัดนี่เห็น
อันนี้ซื้อไม่ได้เลย
ได้
ไหมครับ เสื้อดำๆแดงๆนี่นะ
นี่ได้ให้ลูกแล้วแต่ถ้าคืนนี้ไม่ได้อีกห้าเซตก็ต้องอย่างที่บอกแหละผ่าครึ่ง
คนโลโลนี่นะ กดไลค์กดแชร์เข้ามาเยอะๆนะครับ พี่น้องมาเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อย
ขอบคุณเอฟซี ด้วย
เออ
อืมกดเร็วๆไลค์เข้ามาห้าพันหกพัน
เออนี่ทำโอเป็นไงทำโอด้วยเป็นไงโอ้เป็นไง
กดรัวๆเลยนะครับ
โอไม่ได้ นะทำด้วยใจ
อ่า
ทำด้วยใจก็ได้ใจตอบแทน
ขอบคุณที่เข้ามาดูพวกเราทำงานนะครับเป็นกำลังใจให้กันตลอดเนาะพี่น้องอืม
เออนี่เป็นไงแน่นอนนะ นะฮะ การไม่หวังผลตอบแทนจากใครนะครับเราจะยิ่งได้มากกว่านั้น
มีแตงโมด้วยโอ้อยากกินในเนาะเย็นๆในเนาะ
นะครับผม ให้เลย
ฮ้อนๆในเนาะ
อ่ามาแล้วครับคุณเบ้นกกอกผมมาแล้ว
ครับสวัสดีครับ
กี่ทุ่ม เออ
เดี๋ยวอาจจะต้องงดใช้เสียงแล้วแหละปู่นะครับหนึ่งทุ่ม
ใช่
อากาศก็ร้อน
ครึ่ง
โอ้หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว
นะครับ
เออมืดแล้วมืดแล้ว
ครับ มืดแล้ว
อืม
นะครับมืดแล้ว
อากาศก็ร้อนด้วยช่วง
อีกครึ่งชั่วโมงก็ปิด
เออเราได้เวลาถึงสองทุ่มเหรอ
นี้นะ นี่ก็ทำการเปิดสปอตไลท์เข้ามาเพิ่มอีกนะครับ
ทุ่มสองทุ่ม
พี่น้องนี่เห็นไหมนี่สว่างสว่างนี่นะ
อ่าใช่ครับ
เอฟ ซี ท่านไหน
นี่
อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
เราทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับ
นะครับ นะ add ไลน์โทร add ไลน์สอบถามได้เลย
พี่น้องอืม กดไลค์เข้ามานะครับ เยอะๆนะครับเร็วๆหัวใจรัวๆเข้ามา
หรือ นะครับโทรส่วนตัวได้ นะครับเบอร์
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับอืม
ศูนย์ แปดศูนย์สามสอง สามสี่แปดห้าเก้า
ตอนนี้นะคะหินเราหมดนะคะ
หินก็หมดแล้วครับ
ศูนย์ แปดศูนย์
หินทรายหมดถ้าไม่หมดก็ทำต่อไปนะครับ
สามสองสาม สี่แปดห้าเก้า
อืม
นะครับเพื่อที่จะ
หินหินเราเหลืออีกแค่ครึ่งกระบะ
ได้รายละเอียดที่ครบถ้วน
เออ
นะคะ เราก็จะได้ประมาณ
แล้ว
ก่อนที่เราจะตัดสิน
สองร่องเนาะตัวนี้เนาะ
เออเออประมาณ
ใจ ซื้อผลิตภัณฑ์
แต่ว่าได้พอดี
ช่วงพอดีแหละ
ไปทาน อย่าซื้อสุ่มสี่
สองร่องนะคะ
อืมพรุ่งนี้เราสั่งรถปูนมานะครับ
สุ่มห้า นะครับ เพราะว่า
เออพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
หนึ่งเงินเรา
ก็สั่งรถปูนมา
สองสุขภาพเรา
ครับ เร่งให้มันทันฟ้าทันฝนนะครับพวกเรา
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ต้องมั่นใจ
ถือหุ้นกับเทวดาอยู่นะครับ
ชัวร์
ตอนนี้นะเออ
ที่ถูกต้อง
หัวใจสีแดงๆเอาเขียวๆก็มีดอกไม้อีก
ตรวจไปรอบด้านแล้วค่อยตัดสินใจซื้อ
พระพิรุณโทรมาแล้วใช่ไหม
ครับ
นะครับไม่ต้องรีบ
ครับ
ว่าพรุ่งนี้อ่าพายุจะเข้าบ้านกกอกว่าซ่าน
ครับเออ
เร็วๆหน่อย
ไม่ได้
เพิ่นหูจักขนาดเนาะ
ก่อนเออไม่ต้องรีบนะฮะไม่ต้องรีบ
เร็วๆหน่อย
มื้ออื่นก็ย่านเฮาย่านฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้อง
โอเคเนาะ
อ่าโอเคครับ
เร่งมือเนาะ
มีอะไรจะคุยกับ เอฟ ซี ไหมครับ
นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับทุกๆช่อง
ค่ะ
อืม
ฮ้อนค่ะฮ้อน
นะฮะ ก็อยากจะบอกกันตรงๆนะฮะ
ฮ้อนเหือแตกผมก็โอ้
ยังไม่ถึงแสนซับ เกี่ยวกันเลย
อืม
ไขมันละลายค่ะ
อืมกดไลค์กด
นะครับก็นะครับใครที่อยากจะนะครับ
แชร์เข้ามานะครับกดติดตามให้ด้วย
สั่งนะครับใน วีอาร์
อืม
บางทีเนี่ยนะครับหาช่องไม่ได้นะครับบุญช่วยรู้จักนะครับ
โอ้อยากกินน้ำเย็นๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยจากกระติกน้ำเขาไปไว้ใส่เนาะสั่งศูนย์สั่งทัด
ในไลน์นะครับปู่มหามุนีก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกันครับอย่างอาทิ
อยู่ข้างล่างบ่
อยู่ทางใต้พุ่นละ
เช่นนะครับช่องพี่อ๋อนะครับปู
อืมอ้าวขอบคุณ
อ่
ซื้อหนึ่ง
มาก
า
เซตนะครับ
นะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้
ซื้อ
อย่าลืมกดไลค์ให้นะค
เรานะอ่า
พี่ให้ช่องพี่อ๋อ
ะ
กรุงเทพฝนตกแล้วบอกครับพี่น้องมาต
ก็เหมือนกันครับ นะครับผมก็ดูแลให้เลย
อย่ามาเฝ้ามาตกอยู่พี่
ผู้ใดนี่ ผู้
ตรงนี้
เด้อ
ใดนี่ ผู้ใดอันนี้
นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นนะครับพี่เลี้ยงนะครับในการ
อืม ไปอีกบ้านนี้
สมใจนะคะ
อธิบายและในการที่
เออ
ดูแล
พี่บอยประกรณ์เด้ค่ะ
นะครับก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับมีคนหลายคนหลายท่านบอกว่าเอ๊ะแล้วปู่นะครับไม่ได้เลยเหรอนะครับได้เหมือนกัน
เฮ็ดแต่เวียกแต่งานบ่มีเวลาตัดผมโกนหนวดพี่น้องเอ้ยมัน
นะครับเออได้เหมือนกันเพราะว่า
เดี๋ยวทำอัน
จนหนวด
นะครับเราดูแล
เทคานเสร็จนะพ่อลี่จะพาไปตัดผมนะคะ
นะครับในทุกท่านท่านเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตัดผมโกนหนวด
นะครับแต่ถ้าที่ดีก็นะครับสั่งให้ให้ผมบ้างก็ได้นะ
แล้วถ้าเบิ่งเด้อเพนสิรอปานใดบัดนี้
ครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับกดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับ
เออช่างปู่ได้
ได้
เร็วๆพี่น้องกดเข้ามารัวๆหน่อยหัวใจด้วย
โอ้โหไม่ได้เลย ครับผม
กดไลค์กดไลค์ยอดไลค์ไม่กระดิกเลยนะคะตอนนี้นะคะ
อืม เออกดไลค์ให้หน่อยนะครับ
นะครับพี่ชมพูนุช
อืม
คุณชมพูนุชนะครับสั่ง
เออ กับทีมให้กับทีมงานของเรานะครับพี่น้องกดไลค์เข้ามาเยอะ
ผลิตภัณฑ์
ไทยในโพธิตัดได้เป็นอ่าทรงเดียวเนาะ
อืม เออ ครับ อืมสามพันห้าแล้วกดเข้ามาเยอะนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ตอนนี้รอรอผสมปูนก่อนนะพอดีพะ
เออ
นั่งนั่งเจ้าก่อนแป๊บนึงนะคะ
ครับ รอผสมปูนเนี่ยน่าจะ
ปูนหมดกระบะนะคะ ผสมใหม่เหลืออีกประมาณครึ่งกระบะนะคะ
อืม ครับ
หินหมดแล้วนะคะ หินเรา
การทานตัวสองผมขออนุญาตแนะนำ
แล้วก็มันเดี๋ยวอากาศมันร้อนเหงื่อแตกแล้วครับตอนนี้ ผมก็ได้ตีแบบตีอะไรให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วรอเทนะครับ เราทำงานให้มันทันฟ้าทันฝนนะครับไม่รู้มันจะตกวันไหน
ค่ะ
อืม
กดไลค์ให้ด้วยค่ะ กดไลค์ให้ด้วยค่ะ เออ เปิดในพัดลมนะฮอน
โอ้ครับ กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ
มีแต่ปูนในมือ
เออ ทีมช่างของเราก็โอ้ยทำงานจนมืดจนค่ำเนาะหามมุ่งหามค่ำพี่น้องเอ้ยอย่ากลัวฝนจะตก
เราไม่ได้รีบใส่อะไรได้รีบกลัวพายุเข้านะคะ
เออ ครับ
มันจะทำอะไรไม่ได้นะคะ ถ้าฝนตกนะคะตอนนี้เราก็รีบเทคานให้มันได้เนาะ
ครับ ครับ
เราก็เลยต้องเร่งนะคะทำงานค่ำมืดเนาะ
กดไลค์ให้หน่อยนะครับกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับโอ้ เอฟ ซี ของเราก็มีแต่ผู้น่ารักคนสวยๆคนหล่อๆเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะโอ้บาทนี้
ปาดคือปากหวานแท้กับอันผู้อื่นนั่นแหม
ขอบคุณหลายๆเด้อบาทนี้ มีแต่คนสวยๆมีแต่คนน่ารัก
กับเมียหันบ่เคยเด้อค่ะ
เอฟซี ผมนี่ครับโอ้
กับเมียบ่เคยบอกจังซี่ค่ะ
อืม มีแต่คนหล่อๆสวยๆเมืองเนี่ยเพิ่นมาให้กำลังใจนะหัวใจดวงโตๆมาให้เฮานะ
คุณนะคุณนะ ค่ะโอ้ยฮ้อน
อืม อืม อืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับจะเพิ่งหนีหายไปไหนนะครับอืมผมกับย่านผีได้มันคำเลยนี่นะ
ย่านพี่
<laughs> อย่าเฝ้า
คอยมี คอยมีของดีแล้วตอนนี้
อย่าเฝ้าหนีไปใส่แล้ว
ไปซื้อซอยมาแล้วเก้าสิบเก้าบาทมาใส่พระอัน อันนี้ไหม คุณเอสอ่าคุณมันเอสเคนะคะ ส่งอ่าพระหลวงปู่ทวดหรือเปล่า นะคะ มาแขวนแล้วนะคะ แขวนตั้งแต่วันแรกที่ได้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณมันเอสเคด้วยนะคะ
เออ อยู่เป็นเพื่อน
จากวัดช้างให้นะคะ ตัวนี้นะคะ
อยู่เป็นเพื่อนกันสะก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่เป็นหมู่กันสะก่อนอืม
ข่อยบ่ย่านดอกพี่ ข่อยย่านคน เหงื่อแตกเปียกหมดแล้วดิค่ะ
อ้าวกดไลค์กดไลค์เข้ามาครับเร็วๆ อืม
ไปกวาดบ้านไปหุงข้าว
กดไลค์กดหัวใจเข้ามาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
เราจะเร่ง เราจะเร่งเร่งทำรั้วให้เสร็จเนาะ
เราจะเร่งนะ ครับ
เฮาสิพากันไปจกทานพี่น้อง
อืม
เผาทานไว้ยังพันจกอยู่ พี่ตามสิจกทานขายสิไปซื้อโทรศัพท์มาเปิดซองค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนแน่ อยากเฮ็ดให้หัวให้มันแล้วสิไปจกทานขายแล้วค่ะสิเอาทานไปขายแล้วก็มาซื้อโทรศัพท์เปิดซองนะคะ ผู้ใดนะ ลูกซ้ายข่อย
อืม
ลูกซ้ายข่อย
อืม
<laughs> ลูกเคย
กดเอ่อเอฟ
ลูกเคย
ซี ของเราก็มีแต่คนน่ารักคนสวยๆเนาะคนหล่อๆโอ
ค่ะคุณมันเอส้เคนี่นี่นี่ข่อยใส่แล้วเด้อนี่
อืม
ไปซื้อสร้อยมาเด้อค่ะ อันนี้สร้อยนะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เก้าสิบเก้า บาทซื้อมาเพื่องานนี้นะคะ คุณมันเอสเคส่งส่งพระมาให้เนาะพอลี่ใส่ตั้งแต่วันแรกที่ได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่มากดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ มาเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้ทีมช่างของเราโอ้
จากเคอร์ฟิวแล้ววะสั่น
เออขอ
เอามามามาหาพันไร่เร็วๆเร็วๆหาพันไร่สิเคอร์ฟิวแล้วนี่
อืมเร็วๆกดเข้ามาหัวใจรัวๆกดไลค์เข้ามา
ถ้าลีอาไม่เลิกเราก็ไม่เลิกนะคะ
อืม
เรามีหนังหน้าไฟแล้วตอนนี้
อืม
<laughs> คันลีอาบ่เศร้าเข้ากับบ่เศร้า
อืม
คันมีเรื่องมาเขาก็โยนไปใส่ลีอา
อืม บ่ต้องย้านนะ
ให้ปูให้ปูรับ
อืม
<laughs> ตอนนี้เขาเฮ็ดงานเขาบอกกังวลมี
อืม
มีอันบริษัทลีอานะแม่มาขายผลิตภัณฑ์ตอนนี้นะใส่เสียงอยู่
เราก็ถือเราก็ถือโอกาสเด้อ
ถือโอกาสเลยคันแมนมีคนลองเรียนเขาโยนไปหาลีอาเลยให้ปูมหามุนีรับเลย
อืม
<laughs> ค่ะ
เอาสามพันเก้าแล้วกดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับพี่น้องเอาเร็วๆเออหัวใจรัวๆหน่อย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ